เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 27 เมษายนค่ะ ร้อยตำรวจเอกวรวิทย์สุวิรารองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี ได้รับแจ้งจากนายเฉลิมทองอุทัยอายุ 65 ปี ชาวชุมชนดอนอุดม ว่าโดนคนร้ายเข้ามาขโมยถังแก๊สที่วางไว้หน้าบ้าน โดยมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดค่ะนายเฉลิมให้การว่าตนนั้นได้วางถังแก๊สขนาด 15 กิโลกรัมไว้หน้าบ้านโดยมีรั้วกั้น แต่ไม่ได้ล็อกประตูรั้วค่ะ เวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมา ขณะที่ตนทำธุระอยู่ภายในบ้าน ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน สักพักก็ได้ยินเสียงขับออกไป ซึ่งตนคิดว่าเป็นคนขับรถจักรยานยนต์มาจอดธรรมดา เมื่อตนออกมาหน้าบ้านนะคะ ก็พบว่าถังแก๊สหายไปค่ะ มีร่องรอยของการถูกตัดสายแก๊สเหลือเพียงหัวแก๊สเท่านั้น จึงไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดที่สำนักงานเทศบาลนครอุดรธานี พบว่าช่วงเวลา 13:17 น.ของวันที่ 25 เมษายน มีคนร้ายเป็นชาย 2 คนค่ะ ขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda Click สีขาวแดง ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน คนขับสวมเสื้อสีดำ กางเกงขายาวสีดำ คนซ้อนสวมเสื้อคลุมสีดำ กางเกงขายาวสีเทา สวมหมวกกันน็อกผ่านหน้าบ้านตนเองไปได้ไม่นาน ก็ขี่ย้อนกลับมาจอดหน้าบ้าน คนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายค่ะ เดินลงมาจากรถ แล้วก็เข้ามาตัดสายก่อนจะยกถังแก๊สวิ่งออกไป ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนจะได้ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง และตามเส้นทางเพื่อที่จะได้สืบสวนหาคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ